หวีอ่อนเพลียจังเลยค่ะ สำลักอาหารบ่อยๆ แล้วก็เสียงแหบน้ำหนักลด เป็นอะไรคะเนี่ย หลายคนนะคะ เขียนข้อคำถามมาถามพี่ปลา พี่ปลาช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่อนเพลียมากเลยเหนื่อยง่าย สำลักอาหารน้ำหนักลด แล้วก็เสียงแหบอะค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อ่ะ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ แล้วเราต้องดูแลตัวเราเองนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ อุ๊ย ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าถ้าเรามีอาการต่างๆเหล่านี้เช่นอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย สำลักอาหารเสียงแหบ เราลองมาเช็คตัวเราดูสิคะ เราอาจกำลังจะเป็นโรคนี้อยู่หรือไม่อะแต่ที่สำคัญอย่าตื่นกลัวอย่าตกใจนะคะ เราจะต้องไปตรวจให้แน่ใจ แต่วันนี้พี่ปลาอยากจะนำเสนอเรื่องโรคนี้ เพื่อที่ทำให้เรารู้จักโรคและก็สังเกตอาการตัวเองนะคะ โรคมะเร็งหลอดอาหารค่ะ เกิดจากเซลล์ที่เนื้อเยื่อหลอดอาหารเป็นไงคะ แบ่งตัวมากผิดปกติ อาการเจ็บคอถึงลิ้นปี่ อาเจียนมีเลือดปน เสมหะมีเลือดปน สาเหตุของโรคอาการและแนวทางต่างๆทำอย่างไรนะคะเนี่ยอ่ะวันนี้พี่ปรามีคำตอบให้ค่ะ โรคมะเร็งหลอดอาหาร Esophageal cancer คือการเกิดเซลล์มะเร็งที่หลอดอาหาร ส่งผลต่ออวัยวะที่ทำหน้าที่ส่งอาหารจากปากเข้าสู่กระเพาะอาหาร ซึ่งการแบ่งเซลล์ผิดปกติหากลามไปถึงอวัยวะข้างเคียงเช่น ต่อมน้ำเหลือง ระบบเลือด เป็นอันตรายถึงชีวิต เชื่อไหมคะว่า โรคนี้พบว่าอัตราการเกิดโรคเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะคะ โอ้โห อันนี้เราก็ต้องมีการตรวจร่างกายดูด้วยนะคะ โดยเฉพาะในคนที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ คราวนี้มาดูชนิดของมะเร็งหลอดอาหารนะคะ โรคมะเร็งหลอดอาหารสามารถแบ่งชนิดของโรคตามลักษณะของเซลล์มะเร็งได้สามลักษณะคือ มะเร็งหลอดอาหารชนิดความที่เป็นไงคะ ที่บอกว่าเขาจะมีลักษณะเป็นสแควมัส มะเร็งหลอดอาหารชนิดอะดีโนคาร์ซิโนมา แล้วก็มะเร็งหลอดอาหารชนิดอื่นๆนะคะ เชื่อไหมคะว่า มาดูกันคร่าวๆเลยค่ะ ว่ามะเร็งแต่ละชนิดเนี่ยเป็นอย่างไร ข้อที่หนึ่ง มะเร็งหลอดอาหารที่ชนิดที่เรียกว่าเป็นสแควมัสค่ะ ลักษณะมะเร็งที่เกิดขึ้นที่ชั้นผิวของหลอดอาหาร มักเกิดขึ้นที่บริเวณหลอดอาหารส่วนบนหรือส่วนกลาง เป็นชนิดของมะเร็งหลอดอาหารที่เราพบมากที่สุดเลยนะคะ อันนี้เราทำความรู้จักเอาไว้ฟังไว้เฉยๆก็ได้นะคะ เราไม่ต้องจำหรือ นั่นนะคะ อันนี้พี่ปลาพูดให้ฟังเฉยๆ ข้อที่สอง มะเร็งหลอดอาหารชนิดอะดีโนคาร์ซิโนมาเป็นยังไงเหรอคะ ลักษณะของมะเร็งที่เกิดเนี่ยเซลล์ของต่อมเนี่ยผลิตเมือกมักเกิดขึ้นบริเวณหลอดอาหารส่วนล่างค่ะ อันที่สาม มะเร็งหลอดอาหารชนิดอื่นๆ ลักษณะที่แตกต่างจากสองลักษณะแรก แต่ไม่พบมะเร็งลักษณะนี้บ่อยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ทุกอย่างที่พี่ปลาบอกเลยว่าชนิดของมะเร็งต่างๆก็ยังมีหลายชนิดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ที่พี่ปลาเรื่องนี้มาก็เพื่ออะไรคะ ให้เราสังเกตตัวเราเองค่ะ ว่าเรามีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่ แล้วก็เป็นความรู้ที่เราจะได้ศึกษาป้องกัน แต่ไม่ใช่ให้ตระหนกนะคะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไรเราก็ต้องไปพบแพทย์ค่ะ ต้องมีการตรวจอย่างละเอียดเช็คอย่างละเอียดว่าเราเป็นโรคเหล่านี้หรือไม่ อย่าลืมค่ะ ถึงตอนนี้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ เรื่องของมะเร็งค่ะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปีบ้างหรือเปล่า วันนี้ ปีนี้ คุณได้ตรวจสุขภาพประจำปีหรือไม่ค่ะ คราวนี้มาดูเลยนะคะ สาเหตุของมะเร็งหลอดอาหารค่ะ สำหรับโรคมะเร็งหลอดอาหาร เชื่อไหมคะ วิทยาการทางการแพทย์ ยังไม่สามารถระบุสาเหตุของการเกิดโรคที่แน่ชัด แต่เราทราบว่าเกิดจากความผิดปกติของ ดี เอ็น เอ บริเวณหลอดอาหารค่ะ แต่มีปัจจัยที่ทำให้มีโอกาสเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งหลอดอาหารด้วยนะคะ อุ้ยพี่ปลาปัจจัยเสี่ยงอะไรคะเนี่ย หนูอยากรู้จังเลยได้เลยค่ะ สำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งหลอดอาหาร มีปัจจัยต่างๆที่อาจส่งผลต่อเซลล์ร่างกายผิดปกติดังนี้คือ ข้อที่หนึ่ง การที่เราได้รับสารเคมีที่หลอดอาหารอย่างรุนแรง เช่นบางรายนะคะ เขาดื่มน้ำกรด หรือยาฆ่าแมลงนะคะ ข้อที่สอง คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนแบบเรื้อรังเลยค่ะ ข้อที่สาม ภาวะการติดเชื้อที่เป็นไงคะ ที่หลอดอาหารค่ะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่สี่ พฤติกรรมการกิน เช่น รับประทานอาหารที่ผสมสารกันบูด กินอาหารที่เป็นไงคะ รสเผ็ดจัด ข้อที่ห้า การสูบบุหรี่ค่ะ การสูบบุหรี่จะเป็นปัญหาของโรคหลายๆโรคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงค่ะ ข้อที่หก การดื่มสุรา ข้อที่เจ็ด การถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าการถ่ายทอดทางพันธุกรรม โดยเฉพาะประวัติครอบครัวที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งกันได้สูงนะคะ อันนี้เราต้องทราบไว้นะคะ โอ้โอ้ แต่ไม่ได้เป็นทุกรายค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยนะคะ อุ๊ย พี่ปลาคะ พี่ปลาคะ แล้วก็อาการของผู้ป่วยโรคมะเร็งหลอดอาหารเป็นอย่างไรล่ะคะ หนูจะได้มาสังเกตอาการของตัวหนูเองหรือคนในครอบครัวค่ะ สำหรับอาการของผู้ป่วยโรคมะเร็งหลอดอาหาร จะแสดงอาการของโรคที่ลำคอ เกี่ยวข้องกับการกลืน และอาการของโรคจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น ตามระยะของการเกิดโรค สามารถสังเกตอาการของโรคมะเร็งหลอดอาหารได้ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง มีอาการเจ็บบริเวณลิ้นปี่และลำคอ ข้อที่สอง รับประทานอาหารลำบาก มีอาการสำลักบ่อยๆ แล้วก็มีอาการไอระหว่างรับประทานอาหาร ข้อที่สาม มีก้อนตรงลำคอ แล้วก็มีอะไรคะ อาการคอบวมค่ะ ข้อที่สี่ น้ำหนักลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ข้อที่ห้า อาเจียนมีเลือดปนนะคะ ข้อที่หก เสมหะมีเลือดปนค่ะ ข้อที่เจ็ด มีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยล้าง่าย ข้อที่แปด เสียงแหบ พี่ปลาคะ พี่ปลาคะ แล้วก็ระยะของการเกิดโรคมะเร็งหลอดอาหารเป็นยังไงคะเนี่ย หนูอยากรู้จังเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่า โรคมะเร็งหลอดอาหารเนี่ย เขาจะมีระยะการเกิดโรคค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการผิดปกติเหล่านี้ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ต้องไปตรวจเลยค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ มาดูกันเลยค่ะ โรคมะเร็งหลอดอาหาร มีระยะของการเกิดโรคเป็นสี่ระยะค่ะ เหมือนโรคมะเร็งอื่นๆ ซึ่งมีความรุนแรงของอาการจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตามระยะของโรคแล้วก็รายละเอียดดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง มะเร็งหลอดอาหารระยะแรก เกิดก้อนเนื้อขนาดเล็กที่หลอดอาหาร โอ้โห เห็นไหมคะ ถ้าเราเริ่มสังเกตมีอาการกลืนลำบาก เสียงของเราเริ่มแหบ หรือคอระบวมขึ้น อ่ะ อย่าทิ้งไว้นะคะ ข้อที่สอง มะเร็งหลอดอาหารในระยะที่สอง เซลล์มะเร็งลุกลามสู่ภายนอกหลอดอาหาร แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ ข้อที่สาม มะเร็งหลอดอาหารระยะที่สาม เซลล์มะเร็งเริ่มลุกลามไปสู่อวัยวะใกล้เคียงและต่อมน้ำเหลืองมากขึ้นเลยนะคะ ข้อที่สี่ มะเร็งหลอดอาหารระยะสุดท้าย เซลล์มะเร็งจะแพร่เข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองและกระจายทั่วร่างกายทางกระแสเลือดค่ะ โอ้พี่ปลาคะ หนูกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไรก็ตาม ขอให้ไปโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจค่ะ เราจะไม่ได้ป่วยเป็นโรคนั้นนะก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีอะไรเราก็สามารถรักษาได้แต่เนิ่นๆ สำหรับการวินิจฉัยโรคมะเร็งหลอดอาหารนะคะ แพทย์จะทำการตรวจประวัติการรักษาโรค แล้วก็ประวัติทางพันธุกรรม ตรวจร่างกายทั่วไป ส่องกล้องตรวจลำคอ ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ปอด แล้วก็ช่องท้อง ตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้อง แล้วก็ตรวจกระดูกค่ะ ถึงตอนนี้คงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะ การรักษาโรคมะเร็งหลอดอาหารเขาทำอย่างไรกัน พี่ปลาย้ำนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติอะไรต้องไปตรวจตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่ว่าอะไรคะ เราจะได้รักษาได้เนิ่นๆ ดูแลสุขภาพของเรานะคะ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ การรักษาโรคมะเร็งหลอดอาหารมีอะไรบ้าง โอ้โห อยากรู้จริงๆเลยค่ะพี่ปลา แนวทางการรักษาโรคมะเร็งหลอดอาหาร จะใช้การรักษาหลายวิธีร่วมกันคือ การผ่าตัด การฉายรังสี และการใช้เคมีบำบัด ซึ่งแพทย์จะพิจารณาจากสภาพร่างกายของผู้ป่วย ในการเลือกวิธีการรักษารายละเอียดดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง การผ่าตัดเอาเซลล์มะเร็งออก ซึ่งการรักษาวิธีนี้ ผู้ป่วยหลังการผ่าตัดต้องให้อาหารโดยทางสายยางนะคะ ข้อที่สอง การฉายรังสี ใช้รังสีฉายไปที่ผนังหลอดอาหาร เพื่อให้เซลล์มะเร็งหยุดการเจริญเติบโต ข้อที่สาม การใช้เคมีบำบัด เป็นการใช้ยารับประทานเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง การรักษาด้วยวิธีนี้จะต้องทำร่วมกับการฉายแสงค่ะ โอ้ยพี่ปลาไม่อยากเป็นอะไรเลย จะป้องกันโรคได้ยังไงล่ะคะ ได้ค่ะ เรามาป้องกันโรคมะเร็งหลอดอาหารกันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุดเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่าสำหรับโรคมะเร็งหลอดอาหาร ปัจจุบันยังไม่มีการตรวจคัดกรองโรคเลยนะคะ ทำให้ไม่ทราบว่าผู้ป่วยเกิดโรคมะเร็งจนกว่าจะแสดงอาการความผิดปกติของร่างกายออกมาค่ะ โอ้โห สิ่งที่เราจะทำได้คืออะไรคะ การหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ทำให้เกิดโรค ที่เราสามารถควบคุมโรคได้ โดยแนวทางการป้องกันโรคมีดังนี้ค่ะ อันที่หนึ่งสำคัญเลยนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เชื่อไหมคะ อย่ารับประทานอาหารที่มีรสเผ็ดมากๆ เพราะมันจะทำให้เกิดภาวะเป็นไงคะ เซลล์มันผิดปกติ หรือบางครั้งเนี่ยบางคนจะรับประทานอาหารที่มันร้อนจัดๆ โอ้โห พี่ปลาคะ ชอบแกงจืดที่มันร้อนลวกคออย่าทำนะคะ เพราะมันจะเกิดผลเสียกับร่างกายมาก ข้อที่สองนี่สำคัญจริงๆค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ เชื่อค่ะ รู้ค่ะว่าบางครั้งเราเครียด แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือร่างกายของเราต้องแข็งแรง ข้อที่สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่สี่ งดการสูบบุหรี่เลยค่ะ ข้อที่ห้า งดสูบดื่มสุราเลยนะคะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมีผลต่อร่างกายแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยนะคะว่า สุขภาพของเราสำคัญมาก ถึงตอนนี้นะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปากันนะคะ